สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทัก คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ 12 ราศีนะคะ ในรูปแบบของ 12 เรือนนะ ในหมวดหัวข้อที่ 1 นะคะ ในสถานการณ์งานเงินความรักสุขภาพ สถานการณ์รอบๆตัว นะคะ ในช่วงนี้ไปจนถึงประมาณธันวาคม 2565 เนี่ย นะ เราจะมาดูชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายน ราศีนี้จะเป็นธาตุดิน ลัคนาราศีดูได้นะคะ แม้กระทั่งคนที่มี วันที่เกิดไม่แน่นอน แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงพฤษภาคม คุณยึดชาวพฤษภได้เลยนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ อย่าซีเรียสกับการดู แม้ว่าการทำนายครั้งนี้จะออกมาในแบบไหนก็ตามนะ เราต้องอย่าเอาตัวเองไป ผูกกับการดูนะกับสถานการณ์ที่ทำนาย เพราะว่าการทำนายแบบ 12 เรือนรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแรงหน่อยนะคะ เพราะนั้นนะอย่าซีเรียสนะคะ จริงๆแล้วชาวพฤษภนี่บอกได้เลยนะเป็นคนนิ่งๆนะ เป็นคนธาตุดินนะพฤษภนะเป็นคนธาตุดินนิ่งๆนะไม่โลดโผนเท่าไหร่ แต่ว่าทำอะไรทำอย่างจริงๆจังๆ นะคะ คิดจะทำอะไรไม่โลเลนะตัดสินใจทำ นะเป็นคนตรงไปตรงมานะ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบ โดยเฉพาะช่วงนี้นะชาวพฤษภทำใจได้เลย ในบางท่านนะ แต่มันดีหน่อยมีบุญเก่าเข้ามาหนุนอยู่นะบุญเก่าเข้ามาช่วย บางท่านตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องผิดหวังอย่างรุนแรงในลักษณะของการถูกโกงหรือถูกหักหลัง หรือการเงินเนี่ยถูกโกงหรือการเงินก็แย่ นะคะ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะสำหรับชาวพฤษภ นะบางท่านอาจจะเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ นะ มันดีหน่อยนะ ตรงที่ ยังมีบุญเก่าหนุนนำช่วยพยุงให้ทุกอย่างมันดีขึ้น โดยบุญกุศลที่คุณสร้างสะสมมานี่แหละ นะคะจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น นะ ในสถานการณ์นะเดี๋ยวเราจะมา แยกให้นะในงานเงินความรักสุขภาพก็แล้วกัน นะแต่ถ้าจะวิ่งหาผู้อุปถัมภ์เนี่ย ยังไม่แน่นอนนะ ยังไม่แน่นอนนะคาบลูกคาบดอกไม่รู้จะตัดสินใจช่วยยังไง ผู้อุปถัมภ์เนี่ย คนที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน หรือ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือรวมทั้งพ่อแม่เลยก็ได้นะ แต่ว่าถ้าคนที่เป็นธุระไหว้วานเนี่ย ในลักษณะที่ช่วยเหลือเนี่ยเป็นธุระนะ มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยขอให้บอกนะเขายินดีช่วยนะ ช่วยให้ถึงที่สุดว่างั้นเถอะ นะ ในสถานการณ์บริวารหรือลูกหลานนี้สร้างปัญหาให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยด้วย รวมทั้งการคดโกงหรือการโดนหักหลังนี่แหละนะ ในสถานการณ์ของตำแหน่งของคนรักค่อนข้างจะดีหน่อยเนี่ย บางท่านมีคนรักดีก็ช่วยเนี่ยช่วยเหลือนี่แหละแสดงถึงการเริ่มต้นอะไรที่ดีๆของเขา นะ เริ่มต้นอะไรดีๆของเขา ส่วนการงานที่ทำอยู่ก็ต้อง มีเรื่องวุ่นวายหนักใจผิดหวังเสียใจบางท่านถึง เรามาพูดเรื่องงานเลยกันแล้วกันนะคะ ถ้ามองในลักษณะของงานเนี่ยบางท่านผิดหวังเสียใจเรื่องงาน นะถ้าเป็นงานรับเหมางานประมูลหรืออะไรมีความผิดหวังมากนะฝันอยากจะสร้างความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่ นะแต่มันก็เป็น มีเรื่องราวที่ต้องโดนหักหลังหรือโดนโกงคดโกงทรยศหักหลังในเรื่องหน้าที่การงาน นะคะ งานที่ทำอยู่จึงเป็นกังวลใจมากหนักใจ นะมีอุปสรรคมากมายในการที่จะคิดแก้ไขปัญหา แต่มันดีผู้หลักผู้ใหญ่ นะหรือ ผู้ให้การ ในฐานะที่ถ้าเราเป็นผู้ด้อยกว่าเราก็ได้รับการแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะแต่ถ้าเราเป็นคนที่มีอิทธิพลหรือเป็นผู้ที่อยู่เหนือกว่าหรือเป็นในระดับหัวหน้าเนี่ย นะ เราก็ได้รับการช่วยเหลือจาก คนที่ ใหญ่กว่าเราอีกนะในการที่จะ ชี้แนะ นะหรือเอาใจใส่หรือเป็นห่วงเป็นใย แต่ยังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจไม่ได้หมายความว่าจะกระโดดลงมาช่วยอย่างเต็มที่ก็คือชี้แนะไป นะหรือบอก หรือให้กำลังใจก็แค่นั้นนะคะแต่จะยื่นมือเข้ามาช่วยอย่างจริงๆจังๆเนี่ยก็ยังไม่แน่นอนอยู่ในระหว่างการ ไม่แน่ใจอยู่ในระหว่างการตัดสินใจอยู่นะอย่างเช่นเราอยากจะทำงานต่อเนี่ยก็เอาไปพิจารณาเนี่ย โดยเฉพาะคนที่มีตำแหน่งหน้าที่ ใหญ่โตเนี่ย นะมันต้องหนักหน่อยนะกับการที่จะอยู่ต่อมันทำให้ผิดหวังเสียใจ ส่วนถ้าเป็นงานประมูลหรืองานรับเหมาหรืองานอะไรที่คุณทำกิจการธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ค่อนข้างจะ อย่าแย่กันอยู่นะเรื่องการเงินก็แย่นะ โดยเฉพาะงานสัญญาว่าจะให้ว่าจะได้งานเนี่ยกับ มีการบิดผิวไม่ได้ คนที่หางานใหม่ก็เหมือนกัน อย่าพึ่ง นะท้อแท้นะคะช่วงนี้อาจจะรอไปก่อน นะ ผู้ใหญ่กำลังพิจารณาเรื่องหน้าที่การงานอยู่ นะด้วยบุญเก่าของคุณนี่แหละ นะ แต่ธุรกิจการงานใหม่หมายถึงการลงทุนนะไม่ใช่เกี่ยวกับงานหางานใหม่นะ คุณมีโอกาสเริ่มต้นที่ดีได้นะมีโอกาสลงทุนใหม่ได้นะมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนได้นะ ส่วนการเงินหรือโชคละคุณมีโอกาสมีโชคนะ แต่งานการเงินที่หมุนอยู่นี่แย่ เนี่ยโชคจะเข้ามาโดยที่อาจจะเป็นบุญเก่าช่วยหนุนนำ นะจะดีขึ้นในลักษณะของโชคจากบุญเก่า หรือโชคจากมรดกที่ได้มาโดยที่ไม่ได้คาดหวังหรือโชคที่ได้มาไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าจะได้ เพราะบุญเก่าที่ทำมานี่แหละ นะพอจะลำบากหน่อยก็ มีสิ่งดีๆเข้ามา ช่วยเหลือเกื้อกูลโดยที่เราไม่ได้คิดมาก่อน นะ เนี่ยจะมีเข้ามานะ แต่ถ้ามองลักษณะของเงินหมุนเงินใช้ปัจจุบันนี้ก็แย่อยู่ยังนิ่งๆอยู่ ยังแย่ว่างั้นเถอะเรื่องเงินเนี่ยแย่มากๆ แต่ก็จะดีขึ้นแบบ ไม่คาดคิดคาดฝันอาจจะได้มาจากทางด้านใดด้านหนึ่งลักษณะของโชคหรือโชคแบบฟุกๆแน่นอนนะแต่ก็เสี่ยงพอประมาณนะ เพราะการเงินของเรามันก็อัตคัดอยู่แล้วนะอย่าไปตูมกับมันมากนะจะได้ก็จะได้แบบ ไม่คาดคิดได้พอเพียง สำหรับการหมุน นะแต่ที่แน่ๆมีเข้ามาอย่างแน่นอนเรื่องโชค นะคะหรือการไปติดต่อ ธุรกรรมทางด้านการเงินอยู่ในระหว่างการพิจารณาคุณอาจจะได้แบบไม่คาดคิดในอนาคตข้างหน้านะนั่นจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เพราะว่า ด้วยบุญเก่าของคุณเนี่ยช่วงนี้บุญเก่าเข้ามา ช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะบุญที่สะสมมาเนี่ย นะ จะช่วยเหลือคุณ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะเพราะตำแหน่งของชาวพฤษภ ในลักษณะของบุญเก่าช่วยหนุนนำมันขึ้นมา นะคะ จะช่วยเหลือในทุกด้านด้วยไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่ง นะคะทุกด้านที่คุณต้องการทุกด้านการเงินการงาน ธุรกิจการค้าจะช่วยหนุนนำให้ดีขึ้น นะ อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะเป็นอย่างนั้นนะช่วงนี้ชาวพฤษภแต่ระหว่างนี้คุณต้องอดทนนะคุณต้อง นะต้องระมัดระวังนะต้องมีสติ การเดินทางก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันการเดินทางบางท่านหลอกให้เดินทางหลอกให้ไป นะต้องระวังโดยส่วนหนึ่งโดนหลอกโดนหักหลังหลอกให้ไปหลอกว่าจะให้หลอกว่าจะได้ระมัดระวัง แต่สำหรับผู้อุปถัมภ์อาจจะยังไม่แน่นอนอยู่ในช่วงการพิจารณาแต่ว่า ถือว่า มีโอกาสนะอยู่ในช่วงพิจารณานะ คนที่จะช่วยเหลือหรือรอการอนุมัติเงินก็ได้ประมาณนี้หรือรอการช่วยเหลือขอคิดดูก่อนอะไรประมาณนี้ นะ ทีนี้เรามามองสถานการณ์ความรัก ความรักจริงๆแล้วมันรู้สึกว่าความรักมัน นะเหมือนหักหลังอ่ะ เอาไปดูเจาะรายละเอียดนะคะ Mayu799ทำให้กับท่านสมาชิกแล้วนะและท่านผู้ชมในหมวดหัวข้อที่2หัวข้อที่3จะเจาะรายละเอียดเรื่องความรักเลยคนที่มีครอบครัวคนที่คบกันอยู่หรือเป็นแฟนกันรวมทั้งคนโสดไปดูได้ในหมวดหัวข้อที่2หัวข้อที่3ใครหาไม่เจอถามมานะคะเดี๋ยวฝากลิงก์ให้ ในสถานการณ์ตอนนี้เราจะพูดคร่าวๆกันแล้วกัน ความรักรู้สึกมันจืดชืดเหลือเกินสำหรับ ชาวพฤษภจริงๆแล้วใครมีแฟนเป็นชาวพฤษภแล้วมีความอบอุ่นมากนะเขาจะดูแล take care ถึงแม้เขาจะไม่ค่อยพูดก็ตาม นะคะบางท่านก็อยากออกบวชนะบางท่านอยากจะออกปลีกวิเวกหนีความรักหนีครอบครัวไปอยู่ในที่สงบ ความรักอย่าไปพูดถึงเลยบางท่านถึงขั้นที่จะ ต้องการความถูกต้องนะดูแล ความถูกต้องการจัดการดูแลครอบครัวเงี้ย นะคะประมาณนี้นะสำหรับความรักของชาวพฤษภ แต่บางท่านถึงจะมีปัญหากันหนักๆแต่ด้วยบุญเก่า บุญที่สร้างร่วมกันหรือเป็นคู่กันเนี่ยก็ไม่ไปไหนนะเพราะนั้นไปดูรายละเอียดนะคนรัก ถือว่า นะเขาชะตาของเขาเริ่มดีขึ้นนะ อะไรหลายๆอย่างเริ่มดีขึ้นหมายถึงคนรักนะ มันเป็นอย่างนั้นนะเพราะนั้นไปดูรายละเอียดนะคะ ที่เรามองลักษณะของสุขภาพบ้างสุขภาพนี่แหละ นะบาง มันจะดีขึ้นนะคะ มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของร่างกายในบางท่านเนี่ย ปวดหลังเป็นโรคเกี่ยวกับ บางท่านนอนล้มหมอนนอนเสื่อหรือต้องเดินทางไปรักษา นะคะ เนี่ย แต่ก็จะได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีนะเอาใจใส่รักษา ก็จะดีขึ้นนะ เพราะคุณยังมีบุญช่วยเหลืออยู่กับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บทำให้หายแล้วก็สุขภาพดี นะคะ เพราะฉะนั้นชาวพฤษภ นะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นก็ตาม คุณยังมีบุญเก่าหนุนนำคุณยังมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆที่อยู่ในตัวคุณเนี่ยด้วยบารมีในตัวคุณเนี่ยจะช่วยหลายๆอย่างให้ดีขึ้น คนที่โกง นะ คนที่โกงหรือคดโกงเนี่ย จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะคุณจะพบแต่สิ่งดีๆเข้ามา แต่สิ่งสำคัญคุณต้องระมัดระวัง ถ้ามันยังไม่โดนคุณต้องระมัดระวังรอบคอบให้มากๆเพราะมันมีเกณฑ์การหักหลังการถูกหลอก นะคะแม้กระทั่งถูกหลอกให้เดินทางถูกหลอกให้ไป ถูกหลอกให้มาระวังให้ดีนะคะแต่ก็ทำอะไรชาวพฤษภไม่ได้เพราะ มีบุญเก่าช่วย เหลืออยู่นะงานไปสมัครงานใหม่เนี่ย ถือว่าต้องรอไปก่อน นะ แต่งานคือแต่ธุรกิจที่จะลงทุนใหม่เนี่ยลงทุนได้แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไป มีโอกาสประสบความสำเร็จ นะคะ งานเก่าที่ทำบางท่านถึงขั้นออกถือผิดหวังจากหน้าที่การงาน อยากจะสร้างความสำเร็จในธุรกิจในกิจการ นะต้องใจเย็นๆแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอยู่นะคะ ถ้าใครคิดจะออกอย่าเพิ่งลาออก นะคะเพราะว่างานใหม่ถือว่ายังหายากอยู่ นะคะในช่วงนี้นะไปจนถึงธันวาคมเพราะฉะนั้นใจเย็นๆขอให้มีสติ ทานศีลภาวนานะคะ นะแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนในการที่จะ ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองเพิ่มบุญตัวเองบุญเก่าหนุนนำนะช่วงนี้ดีมากเลยชาวพฤษภถึงจะเกิดปัญหาต่างๆก็ตามแต่บุญเก่ายังหนุนนำอยู่ นะช่วยให้ปัญหาต่างๆมันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี นะคะโอเคนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการทำนายชาวราศีพฤษภ นะคะ อย่าซีเรียสกับการดูนะคะ ท่านไหนไม่ชอบก็ผ่านไปส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ